สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกแฟนเพจเชฟทีปคนเดิมครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เป็นวิดีโอพิเศษนะครับแอดมินจะนำเรื่องราวของตัวเลขมงคลนะครับมาวิเคราะห์รวมเทียบกับแนวทางสถิติเลขย้อนหลังนะครับซึ่งก็ถือว่าช่วงนี้เลขมงคลมาบ่อยมากๆนะครับ ก่อนที่จะรับชมวิดีโอนะครับแอดมินขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก็รับฟังแนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ งวดที่ผ่านมานะครับถ้าเพื่อนๆได้รับชมนะครับแค่หน้าปกนะครับแอดมินก็ให้แนวทางเด่น2มาก็ถือว่ามาตรงเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ชุดที่แอดมินเน้นให้532นะครับก็ถือว่าถ้าตัดเล่นแล้วก็ยังได้32นะครับ แล้วก็มีชุด2ตัวที่แอดมินจับให้3223นะครับก็ถือว่าเข้าตรงนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าเลขมงคลมาติดติดกันหลายงวดแล้วนะครับ วิเคราะห์ดีๆดูดีๆจับแนวทางดีๆนะครับมีโชคทุกงวดเลย และงวดนี้แอดมินก็ยังมั่นใจนะครับว่าเลขมงคลก็จะมาอีกงวดแน่นอนนะครับแต่ว่าจะเป็นตัวเลขชุดไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยว เราค่อยๆวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับอีกหนึ่งตัวเลขที่แอดมินเน้นย้ำนะครับว่ามีโอกาสมาสูงมากๆเลยนะครับเพราะว่า เป็นเลขของรัชกาลที่1นะครับซึ่งเป็นต้น บรมปฐมกษัตริย์นะครับขององค์ราชวงศ์จักรีนะครับก็ถือว่ามาจริงนะครับสำหรับ32นะครับ32รวมถึง83ด้วยนะครับ เพราะว่าวันพระราชสมภพนี้ก็ วันที่2เดือน3 80นะครับแล้วก็วันสวรรคตนะครับวันที่7กันยายน2352นะครับครบรอบ213ปีในปีนี้นะครับก็ถือว่าจากการวิเคราะห์ที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้นะครับว่า2332มีโอกาสมานะครับก็มาจริงๆนะครับ แต่ว่าเสียดายตรงที่ว่า83เนี่ยมันเป็นตัวเลขตัวเก่านะครับแอดมินเลยไม่กล้าที่จะไปฟันให้นะครับว่า8338มันจะมาอีกงวดหนึ่งนะครับ ก็น่าเสียดายอยู่นะครับเพราะว่ามันติดกันเหลือเกินนะครับก็ไม่กล้าฟันให้นะครับ แต่ว่าเรื่องราวของพระองค์ท่านนะครับ งวดนี้ อาจจะสู้เรื่องราวนี้ไม่ได้นะครับ น่าจะมาแรงที่สุดแล้วนะครับสำหรับ ตัวเลขของ พ่อหลวงร.9นะครับ ซึ่ง ก็ใกล้จะครบรอบวันสวรรคตนะครับ เพราะว่าพระองค์ท่านสวรรคตก็เดือนหน้าแล้วนะครับ วันที่ 13 แต่เดือนนี้ตัวเลขอาจจะมาเลยนะครับ ตั้งแต่กลางเดือนกันยาเลยนะครับ โดยปกติแล้วนะครับ ในช่วง 2-3 ปีหลังนี้ก็ตัวเลขพระองค์ท่านมาทุกปีนะครับ มาทุกปี อย่างงวดที่แล้วนี่นะครับ 83 ก็มาถือว่ามาตรงนะครับ เพราะว่าพระองค์ท่านสวรรคตวันที่ 13 ตอนขณะมีพระชนมายุ 88 พรรษานะครับ ก็ 8338 ก็ถือว่ามา 2 งวดติดเลยนะครับ รวมถึงงวดก่อนใน 583 นะครับ ตามที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้เนาะนะครับ ก็ถือว่ามาตรงนะครับ ก็ยังเหลือ 26 นะครับ จริงๆ 26 32 นี่ก็มาจาก วันถวาย พระเพลิงนะครับ แล้วก็ วันสวรรคตนะครับ รวมกันแล้วก็ยังมี 36 36 32 นะครับ ที่ วิเคราะห์เอาไว้งวดที่แล้วนะครับ ก็ยัง ไปเกี่ยวข้องนะครับ เกี่ยวกับพระองค์ท่านอยู่นะครับสำหรับ 32 นะครับ เอาละครับอีกหนึ่งตัวเลขนะครับ ที่งวดที่แล้วที่แอดมินวิเคราะห์เอาไว้ว่ามีโอกาสมาสูงนั่นก็คือเลขรัชกาลที่ 5 นะครับ เหตุผลหนึ่งเลยที่แอดมินฟัน 532 523 นะครับ เพราะว่าแอดมินมองว่า ตัวเลขของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 มีโอกาสมาสูงมากๆนะครับงวดที่ผ่านมา ก็ถือว่า จับแนวทางถูกแล้วนะครับ อย่างวันสวรรคตพระองค์ท่านก็ 23 นะครับ แล้วก็ปีที่สวรรคตก็คือ 2453 นะครับ วันที่ 23 นะครับ แล้วก็ วันพระราชสมภพเนี่ย ก็คือวันที่ 20 กันยายน 2396 นะครับ ก็ถือว่า ช่วงนี้นะครับเลขมงคลเข้าบ่อยนะครับ ตรงนี้ข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ให้ดูเอาไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินจะนำไปวิเคราะห์รวมกับเลขสถิติย้อนหลังนะครับ แล้วก็แนวทางตัวเลขนะครับ ที่มีโอกาสมาในงวดนี้นะครับ อีกหนึ่งตัวเลขนะครับ เลขมงคลนะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 นะครับ ที่มีวันพระราชสมภพในวันที่ 20 กันยายน 2468 นะครับ ของราช เมื่อ 02 เดือน 3 นะครับ ก็คืองวดที่แล้วนี่มันพิเศษนะครับ คือ เลข 2 เลข 3 เนี่ยมีอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัวเลขร8ร5ร1ร9นะครับ ก็น่าสนใจนะครับสำหรับ เลขมงคลนะครับ แต่ว่างวดนี้น่าจะโอกาสน้อยแล้วนะครับสำหรับ เลขรัชกาลที่ 8 นะครับ แต่มีอีก หนึ่งเลขมงคลนะครับ ที่อาจจะยังทิ้งไม่ได้นะครับ มีโอกาสแอบมาออกงวดนี้ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับเลขของวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระพันปีหลวงนะครับ มีโอกาสที่จะมาได้เหมือนกันนะครับ วันที่ 12 เดือน 8 2475 นะครับ ปีนี้อายุครบ 90 พรรษา ลำดับโปรเจียม 902 นะครับ ก็ถือว่า ยังต้องติดตามกันอยู่นะครับ แต่อีกหนึ่งตัวเลขนะครับที่กำลังมาแรงเลยช่วงนี้นะครับหลายๆสำนักเก่งกันที่เลขนี้นะครับ จริงๆก็เกรงมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วล่ะครับ ก็วันมหิดลนะครับงวดที่แล้ว 472 นะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ หลายๆสำนักให้นะครับงวดที่แล้ว 472 นะครับ ก็มองกันว่าอาจจะมาตั้งแต่งวดที่แล้วนะครับ แต่ปรากฏว่าก็ยังไม่มานะครับ ก็มาปีพระราชสมภพนะครับ วันที่ 1 เดือน 1 2345 นะครับ วันสวรรคต วันที่ 24 เดือน 9 2472 ขณะมีพระชนมายุ 37 พรรษานะครับโอ้จริงๆก็คือ 32 ก็มาตรงแล้วนะ วันสวรรคตวันที่ 24 นะครับ อายุ 32 37 นะครับ พระราชทานเพลิง 17 เดือน 3 2473 นะครับ แล้วก็ 2494 เนี่ยทางม.มหิดลนะครับ ได้ สถาปนาให้เป็นวันมหิดลนะครับ เพื่อเป็น เกียรตินะครับ เอาละครับแอดมินจะนำไปเทียบกับเลขสถิติย้อนหลังนะครับ 5 ปีหลังนะครับ 16 กันยายนนะครับ ไปดูกันที่เลขล่างก่อน จะเห็นได้ว่าหลัก 7 มา 3 ปีเลยนะครับ ใน 5 ปีนะครับ หลัก 7 มา 3 ปี อันนี้ 2 ตัวล่างนะครับ ส่วน 3 ตัวบนก็จะเห็นได้ว่าเลข 3 มา 4 งวดเลยนะครับ ใน 5 งวดหลังนะครับ 4 งวดใน 5 งวดหลังเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ปี 60 นะครับ 143 ปี 62 388 นะครับ ปี 63 083 ปี 64 935 นะครับ โอ้388 083 นี่มา 2 ปีติดเลยนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็คือ 07935 นะครับ ปีล่าสุดเลยนะครับ เอาละครับ ได้ดูข้อมูลตัวเลขแนวทางนะครับแอดมิน ก็ อันนี้แอดมินวิเคราะห์ให้เรียบร้อยนะครับแอดมินเลยไปหาตัวเลขแนวทางมานะครับ หลังจากที่ ดูหลายๆข้อมูลของตัวเลขมงคลในงวดนี้แล้วนะครับแอดมินเน้นให้ 3 ชุด 3 หางนะครับ คือ 517 217 นะครับ 957 อีกชุดหนึ่งนะครับ 957 อีกชุดหนึ่ง 517 217 นะครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวนะครับแอดมินก็จะเน้นไปล่างนะ 268117 นะครับ 268117 นะครับ คือชุดล่างนะครับ ส่วน 3 ตัวบนแอดมินให้เน้นให้ 3 หางนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นชุดรองนะครับ ถ้าชอบชุดไหนก็ตามชุดนั้นนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับ ถ้าชอบชุดไหนก็ตามชุดนั้นก็มีสวยๆหลายชุดนะครับ อย่าง 527 ก็ยังมีโอกาสนะครับ 817 ก็เป็นอีกชุดหนึ่งที่แอดมินชอบนะครับ ลองดูแล้วกันนะครับแอดมินก็ให้มาเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ เอาละครับเรื่องราวทั้งหมดก็เป็นการเล่าสู่กันฟังครับขอบคุณที่มารับชมก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับอย่าลืมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญกดติดตามถ้าท่านยังไม่ติดตามนะครับขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ